อ่านะครับก็อยู่กับผมตอนเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสะเก็ดฟุตบอลครับในช่วงมืดๆค่ำๆแบบนี้กันต่อนะครับอือหือลิเวอร์พูลครับปิดจ็อบไปอีกหนึ่งคนครับประกาศคว้าตัวแรมซี่ครับเมื่อกี้เลยนะครับแบ็คขวาดาวรุ่งจากอาเบอร์ดีนครับแล้วเอามาสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบสองพร้อมลงให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้านะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งรายครับตามคาดเลยนะเมื่อสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยแถลงการยืนยันคว้าตัวแคลวินแรมซี่แบ็คขวาดาวรุ่งอย่างเป็นทางการเมื่อกี้นะครับ หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยตกเป็นข่าวกับแข้งดาวรุ่งยอดเยี่ยมจากสมาคมนักข่าวลีกสกอตแลนด์ครับวัย สิบเก้า ปีเนี่ยมาได้พักใหญ่แล้ว และล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็ประกาศปิดดีลผ่านทางเว็บไซต์สโมสรอย่างเป็นทางการเมื่อกี้เองนะครับถือว่าเร็วจีเลยนะฮะ แม้จะไม่ได้ระบุในรายละเอียดนะฮะว่าค่าตัวเขาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่แต่สกายสปอร์ตครับระบุว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะจ่ายเบื้องต้นให้อาเบอร์ดีนเนี่ย สี่จุดห้า ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีกราวประมาณ สองจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ แรมซี่ครับจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสอง ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าขณะที่รายงานระบุว่าเขาเนี่ยมีสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับถือว่าอยู่กันยาวๆไปเลยนะฮะ เขาบอกว่าผมเนี่ยตื่นเต้นและนี่คือฝันที่เป็นจริงที่ได้มาอยู่ที่นี่นะครับแรมซี่บอกแบบนี้ การได้มาเล่นให้กับอเบอร์ดีนเนี่ยก็เป็นฝันที่เป็นจริงอยู่แล้วและตอนนี้การได้มาอยู่กับหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกนั้นน่ะมันก็คือความสำเร็จครั้งใหญ่มากและผมตั้งหน้าตั้งตารอที่จะพยายามแสดงให้เห็นว่าผมทำได้ยังไงบ้างในการเล่นของผมนะครับจะทำให้แฟนบอลเห็น หวังอย่างยิ่งครับว่าช่วง pre-season เนี่ยผมจะได้โชว์ให้ทุกคนที่สโมสรทีมงานและนักเตะทุกคนเห็นว่าผมเนี่ยเป็นอย่างไรจากนั้นเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ แรมซี่เนี่ยขึ้นมาจากทีมอะคาเดมี่ของอาเบอร์ดีนครับและเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ครั้งแรกเนี่ยเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะจนถึงตอนนี้เนี่ยได้เล่นรวมกันไปแล้วเนี่ยสามสิบเก้า นัดผลงานก็คือยิงไปหนึ่งลูกจ่ายไปอีกเก้าครั้งนะครับ นอกจากนี้ครับเขายังติดทีมชาติสกอตแลนด์ครับชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเล่นไปแล้วสามนัดด้วยนะครับ เขาพูดถึงทีมใหม่อีกนะครับว่ามีผู้เล่นดาวรุ่งหลายคนที่ได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลอย่างเช่นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับผมกับฮาวิเอลเลียตนะครับและอีกหลายๆคนนะครับ ชัดเจนนะว่าที่นี่เนี่ยมีเส้นทางให้เห็นนะครับสำหรับเด็กดาวรุ่งนั่นเป็นเหตุหนึ่งเหตุผลเลยที่ผมเลือกด้วยนะไม่ใช่แค่ว่าที่นี่เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่พวกเขาให้โอกาสดาวรุ่งลงเล่นทีมชุดใหญ่ด้วยนะที่ผมจึงมานะครับ เพราะงั้นครับผมสามารถร่วม pre-season โชว์ฟอร์มให้เห็นจากนั้นก็ไม่มีเหตุผลที่ทำไมเนี่ยผมจึงไม่มีโอกาสในทีมชุดใหญ่นะครับก็คือว่า เขาพูดอย่างหนักแน่นสำหรับ คาวินแรมซี่นะครับบอกว่าเขาเนี่ยจะโชว์ให้แฟนบอลเห็นว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับเขาจะเล่นทุกๆคนเห็นว่าเขาเป็นยังไงบ้างครับฟอร์มของเขาจะดีหรือจะอะไรอย่างเงี้ยก็จะโชว์ให้เห็นนะครับสำหรับคาวินแรมซี่เด็กหนุ่มคนนี้นะครับเขาบอกว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยให้โอกาสดาวรุ่งลงเล่นนะครับนี่ก็คือหนึ่งเหตุผลที่ผมมาที่นี่นะครับประมาณนั้นนะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับสำหรับนักเตะหนุ่มคนนี้สำหรับแคลวินแรมซี่ครับอายุเพียงสิบเก้าปีครับแต่มาดูว่าจะเป็นยังไงต่อสำหรับแบ็คขวานะครับโอ้โหดาวรุ่งในอนาคตแน่ๆครับลองมาดูกันหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงมืดๆค่ำๆครับสวีดัสสวัสดีครับ